สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ คลิปนี้มาดูการทอดกระดูกซี่โครงหมูค่ะนี่ค่ะ ทอดกระดูกซี่โครงหมูอร่อยอร่อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สูตรการหมักนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ คำพันธุ์ใส่ ซอสฝาเขียวนะคะ ใส่เกลือ ใส่ผงนัวปลายช้อนนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ กระดูกซี่โครงหมูหนึ่งกิโลนะคะ ที่คำพันธุ์ทอดอยู่เนี่ยค่ะ กระดูกซี่โครงหนึ่งหมูหนึ่งกิโลกรัม คำพันธุ์ใส่ เกลือหนึ่งช้อนชา ใส่ซอสฝาเขียว ใส่ซอสฝาเขียวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะ ซอสฝาเขียว เกลือหนึ่งช้อนชาหมัก หมักใส่ช่องฟิตไว้แล้วก็นำมาทอดค่ะ อร่อยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง มากินทอดกระดูกซี่โครงหมูน้ำกันนะคะเด้อแซ่บๆค่ะ เดี๋ยวคำพันธุ์จะเจียวกระเทียม โรยหน้าหอมๆค่ะ เริ่มแดงแล้วค่ะ สีสวยแล้วค่ะ อืม สีสวยมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟตักขึ้นเลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บ อ่ามาดูค่ะ ตักขึ้นแล้วนะคะ ตักขึ้นเสร็จเรียบร้อยจะโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวค่ะแซ่บๆหอมๆเลยค่ะนี่ค่ะ ปึ๊บ เต็มกระชอนเลยค่ะ นี่ค่ะหนึ่งกิโลนะคะเนี่ยหนึ่งกิโล นี่ค่ะ หนึ่งกิโลได้เต็มกระชอนพอดี นี่ค่ะ ทอดกระดูกซี่โครงหมูสวยๆ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากัน เดี๋ยวคมพันจัดใส่จานแล้วคมพันจะโรยด้วยกระเทียมเจียวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทอดกระดูกซี่โครงหมูโรยหน้าด้วยกระเทียมสับ กระเทียมเอ่อ กระเทียมเจียวค่ะนี่ค่ะ หอมๆค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ทอดกระดูกซี่โครงหมูจานเบ้อเร่อเลยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ มากินน้ำกันด้วยค่ะเด้อ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ